ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษหลักป .2 นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง order and request นะคะ order คือคำสั่ง เคยได้ยินไหมคะ order เวลาเราจะสั่งอาหารเราขอดู order หน่อยค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสั่งคำสั่งนั่นเองนะคะ and แปลว่าและ request ก็คือเป็นการร้องขอขอร้องนั่นเองนะคะอ่ะจะมีประโยคคำสั่งและประโยคขอร้องนะคะ ทั้งหมด 4 ประโยคนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนรู้ 2 ประโยคก่อน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวนะคะอ่ะมาดูประโยคแรก ประโยคแรกของเรานะคะ นี่ค่ะ Open your book. Open your book นะคะ คืออะไร แปลว่าอะไร Open your book เรามาดูกันในแต่ละคำนะคะ อย่างเช่นคำว่า open open แปลว่าเปิด ใช่ไหมคะ Your your แปลว่าของคุณ book book ก็คือแปลว่าหนังสือนั่นเองนะคะ เมื่อสามคำนี้มารวมกัน open your book จะแปลว่า เปิดของคุณหนังสือ แปลแบบนี้ได้ไหมลูก เราจะไม่แปลแบบนี้นะคะ มันตรงตัวไป มันจะฟังดูแปลกๆ เปิดของคุณหนังสือ ถ้าเกิดพูดในภาษาพูดของเรา เราก็จะพูดว่า เปิดหนังสือของคุณใช่ไหมคะ เปิดหนังสือของคุณนั่นเองนะคะ อ่ะรู้กันแล้วนะคะ Open your book แปลว่าเปิดหนังสือของคุณ ดังนั้น ถ้าเกิดครูใช้คำสั่งนี้ในห้องเรียน เปิดเรียนมานักเรียนต้องทำตามได้นะคะ Open your book นะคะอ่ะมาดูประโยคถัดไป อ่ะเมื่อกี้ open นะคะ ต่อไปประโยคนี้ Close your book. Close your book. อ่ะ your book เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจาก open เป็น close ใช่ไหมคะ อ่ะมาดูคำว่า close คำนี้มันแปลว่าอะไรนะคะอ่ะมาดูกัน close close แปลว่า ปิด ใช่ไหมคะ เมื่อเราเปิดแล้ว เราเรียนเสร็จแล้วเราก็ต้องปิดเก็บของใช่ไหมคะ your เหมือนเดิมเลยค่ะ your แปลว่าของคุณ book book ก็คือหนังสือใช่ไหมคะ Close your book. Close your book ปิดของคุณหนังสือ เรียงแบบนี้ได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ มันจะฟังแปลกๆนะคะ เราก็ต้องเรียบเรียงคำพูดนิดนึง ก็ต้องเป็นปิดหนังสือของคุณนั่นเองนะคะ เรียงตามนี้นะคะอ่ะ Close your book นะคะอ่ะอันนี้คือ 2 ประโยคที่เราเรียนกันในวันนี้และ ชิ้นงานนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนมาดูกันทำอะไรกันนี้ ในส่วนของชิ้นงานนะคะ ก็คือให้นักเรียนฝึกพูดประโยคที่คุณครูได้สอนไป แล้วจดคำศัพท์นี้ลงในสมุดนะคะ พร้อมกับตกแต่งมานะคะ นักเรียนเขียนประโยคนี้ไป Open your book แล้วพร้อมกับแยกคำนะคะ แยกไปให้ครู แล้วประโยคที่สองคือ Close your book แล้วก็แยกคำให้ครูลอกลงไปในสมุดนะคะ พร้อมกับฝึกพูดและตกแต่งมา และสุดท้าย เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จทุกครั้ง ให้นักเรียนเขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษทุกครั้งนะคะ ตรงนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ ในส่วนของวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ